เฮียไหนไหนมันอยู่ไหนกูโชว์คุยก่อนคุยคุย คุยเอ้ยเอ้ยเฮียอะไรวะ เฮียรถแดงสวยสัส
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ Sukorn มันใส่กันยับเลย Sukorn มันดูดิมันใส่กันยับเลย
เออวะ
เหี้ยใส่กันยับใส่กันยับแจมเปล่า
เฮียเฮียเฮีย
เอามัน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 
แจมดิ แจมดิ แจม
เอ้ยไป
ดิเหี้ย
เอามัน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยไอ้เฮียมันขับไม่ได้เฮ้ย
โอ้โห โอ้โหเพิ่งเจอหน้ากันแบบแบบ ทำไมพวกมึงเหี้ยกันจังวะ
เติมไงอะทำไงอะเราวะว่ามันเจอเรา
เราเอามาคืนมันไม่โกรธหรอกเราก็บอกว่าขอยืมขับเฉยๆครับ
เดี๋ยว
เอ้ย
ไปไปไป
ได้อะไรมา
ผมไม่รู้
ได้อะไรมา
ไม่รู้ กูไปก่อนแล้วเฮีย
เหี้ย
ไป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 
แต่ละตัว
โอ้ยเฮีย
ไปเร็ว
แมปกูไม่โหลด แมปแมปกูไม่โหลดกูไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมียางสอง
ไปบทต่อหน้ามันละไปบทต่อหน้ามันละ
Sukorn รถมึงเฟี้ยวอยู่เนี่ย
มอตาย
ใช่ปะ
แต่มึงอย่าขับไปเจอเจ้าของรถเชียวนะ
เฮียไปเติมน้ำมันก่อน โอ๊ย
อุ๊ย
โทษครับ <laughs> ขอโทษครับ
อุ๊ย
ขอโทษครับ
โหลครับขโมยรถ
ขอโทษครับว่าไง
อันนี้อันนี้มันรถผมอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
ตรงไปดิตรงไปตรงไปขับตรงไปเอามา
น่าสงสารแล้วนะ
นี่มึงสงสารเขาเหรอ ที่มึงทำอยู่นี่คือมึงเรียกสงสารเหรอ
ไอ้ไม่ หาความยุติธรรมไม่ได้หรอกในโลกใบนี้ไอ้สัตว์
ขับไปใหม่ขับกลับไปใหม่เลย
แต่กูกวาดสองคนลงมอไซค์อ่ะ
ตอนนี้ขอเติมน้ำมันก่อน
รถเป็นของตัวเองแล้วเติมน้ำมันไม่หยุดเลยไอ้เหี้ย
ที่
พวกใครนะ
เนี่ย เฮ้ย
ตอนนี้กูลงไปต่อยมันก่อนเอ้ากูไปเกิด
เฮ้ย เฮ้ยนี่เจ้าของรถปะเนี่ยเฮ้ยลงขึ้นรถขึ้นรถไป
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
โดนแล้วเรียบร้อย
ไอ้สัตว์
โดนแล้วพวกมึงอะ
โอ๊ยชิบหายละ
โดนแล้วสองคันเลย
ชิบ ชิบหายละ
เดี๋ยวตอนนี้บอก
ช่วย
โดนหนีเออ
เฮ้ย
ไปเจอหมัดไป
โอ้
ไป ครับ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยมันตามมาไอ้สัส
กูบอกแล้วว่ามึงชงเฮ้ยมันมาแล้ว
มัน มันตามมา
<laughs> ไปเร็วๆรถแรงรถแรงไปหาเลี้ยวหาเลี้ยวไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเลี้ยวไม่เก่งอะดิ แย่แล้วอุ้ย
โอ้โห
เฮีย
อุ้ย
เฮียแล้วเฮียแล้ว
Sukorn มาแล้ว ขึ้นรถ เออเอาดิเอา
เอ้ย
เอาดิขวาไปขวา เออ
รถใครมาอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ชัด ไอ้เฮียมันตามมา
เออมันขึ้นหนีไม่สุดน้ำมันเต็มถัง
ขอสลัดสลัดให้อยู่สลัดให้อยู่
ควายไอ้ควาย
นี่แหละนี่แหละจังหวะนี้แหละ
เออไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ชิบหาย โอ้ยอยากได้อยู่ <laughs> อยากได้อยู่
ไอ้เหี้ยมึงหาขึ้นไปอยู่ชั้นพวกนี้ชั้นข้างบนขวา เออจอดนี่นะจอดรอ จอดรอ
เออแถวนี้แหละเนี่ยอยู่เนี่ยมันสองคนเนี่ย
เออ แล้วมึงจะขับไปไหนอีก
กูว่าหลุดแล้วนะน่าหลุดแล้วแหละ
เอากลับไปที่เดิม <laughs> เอากลับไปกาลาดดิ
อย่า ไอ้เชี่ยกูกูไปฮิวก่อนดีปะวะ
Sukorn แม่งเด็กเป็ดอะ
<laughs>
ขับไปโฉบกาลาดทีนึงเข้าไปกาลาดทีอุ๊ย ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยมันจอด กูว่าใช่
ไม่ใช่มัน
ใช่ ใช่ปะวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ เฮีย น่ากลัวยังวะ
เฮ้ยกูเจอแม็กลาเรนคันหนึ่งจอด
โอ๊ย จิบหายใช่ปะ
ใช่คันนี้ปะเนี่ยใช่คันนี้ปะเนี่ยใช่
ใช่ ว่าใช่
ใช่ปะหันไปดูใหม่ดิ ได้
ใช่เหรอ
เอาแล้วขับมาเล้าเหรอ
โอ๊ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ขับมาเล้าเหรอ
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเออเออเออ หักขวาหักขวา
โอ๊ยชิบหายแล้ว
เออสู้สู้ พวกมึงน่าจะพังว่ะไปก่อนไปไปก่อนถอยถอยไปไป ไปไหนแล้วไปไหนไปไหนไม่รู้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หายแล้ว
จะพังแล้วนะ
แย่ละ
เออเออ
เฮ้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้แล้วจะตาย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้ว โอ้ย
โอ้โห
ไอ้สัส
มึงตายเหรอ
เออกูน่าจะไปฮิวก่อน โหมากัน
ไอ้นี่รถที่มึงไปขโมยกันไปเนี่ยคันเนี้ย
น่าใช่โอ้โห
โอ้โหไปหลายคันด้วย
โจทย์ โจทย์เยอะ โจทย์เยอะเลย
หลายคันด้วย
น่า
มันรอมึงเกิดเลยอะมันรอมึงเกิดเลย
เกิดมาน่าจะทืบซ้ำ
ไม่หยุด เหี้ยอะไรอ่ะอเมริกาเหรอ
เออเออการเหรอ
เออ
รอบเหมือนกันนะ
ปล้นดิปล้นดิอุ๊ย
โอ๊ยจี
ไอ้เหี้ยนี่โคตรน่าเกลียดอะไอ้เหี้ยนี่โคตรทุเรศอะ
ชี้มา
ทำไมวะ
เหี้ยนี่โคตรก็ไปขึ้นรถเขาเลยอะเกิดมา
อ๋อย
เฮ้ยบอกจะไม่ทำแต่ฟอร์มดึงประตูคืออะไรครับเนี่ย
เออ
จอก
เอ้ยกระจอก
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ยกระจอก
ไม่คนเรามันจะโกรธกันได้ขนาดนี้เลยวะ
ไอ้เหี้ยรถเขาอะเดินกลับอะ
เสียงเสียงแม่งดูโมโหสัสอะ
เขาขับ เขาขับมาไอ้เหี้ยเขาซื้อรถมาตั้งกี่พันมาขโมยไปขับเล่นอะ
ไอ้เหี้ยชีวิตจริงนี่กูโดนจ้วงแทงจ้วงแทงแล้ววะเนี่ยไอ้สัส สวยๆก่อนเนี่ย โอ๊ย
อุ้ย โอ้โหแลมโบ
ไอ้เหี้ยไม่ติดไอ้สัส
พังปะ
เหรอ
พัง
อุ้ยมันมาดูมึงอะ
เอ้ยชิบหายละ
มันมาดูมึงอะ
เอาอีกแล้วเหรอ
Sukorn
เอาอีกแล้วเหรอ
<laughs> ดูดิมันมาดูวะขับไปเหยียบมันเนี่ยขับไปเหยียบมันขับไปเหยียบมัน
เยี่ยมครับ
ไอ้เหี้ย Sukorn แม่งคนคนเหี้ยเลย
เอาแม่งนี้เอาแม่งนี้ชนแม่งนี้ ชนมันดิ
ยาฮู
เอาไอ้เหี้ยเจ้าของอยู่นี่
กวาดมอไซค์ดิ
เจ้าของอยู่นี่
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย นี่อาสามสี่ไอ้นี่ว่าไอ้หมู
ไม่สามสี่ก็สามสองอะ
เอาแม่งนี้อาสาม
เออเอามันเอามา
ไปเลยอ่ะ
เอาสามสองเอาสามสอง
สามสองคันละกี่บาทก็น่าแพงอยู่ดีอ่ะ นี่อ่ะ
อารมณ์ร้อนจังเลยครับพี่ พี่อารมณ์ร้อนจัง
สองหนึ่งศูนย์
Sukorn มาเป็นแก๊งเลย
เออ
เอาเรียบร้อยตามนั้นต่อมา
โอ๊ย <laughs> อ้า
เรียบร้อย สวนไม่ใช่เออสวนมันสวนมัน
กูตายสัส กูได้กลิ่นรถ
ได้กลิ่นแล้วเหรอ
เออกูกูว่ากูได้กลิ่นแล้ว
มึงเพิ่งเกิดมามึงได้กลิ่นเลย เอาดิเอาดิ
ไม่มีใคร
อุ้ย Sukorn มึงตายอีกวะเนี่ย มันไม่ได้ล็อก Sukorn ไป
เอ้ยนายพอแล้วเดี๋ยวจะไปส่งโรงพยาบาลไปไหม
ใจดีจัง
เขาไม่กิน
เออเดี๋ยวผมไปส่งโรงพยาบาลไปไหม
เขาอยู่ไหนอ่ะ
โอ้อยากอยากได้รถไหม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 
อยากได้ครับ
อ่ะซีวิกน่ะสีดำอ่ะ
ขึ้นขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ซีวิกสีดำอ่ะ
ซีวีสีดำหมอ
เออไปดิไปดิ
เออ
ไปดิไปดิได้ปะอุ้ย
ครับฮัลโหลครับ
เอ้ยผิดฝั่ง
ทำไมเขาคนดีจัง
นั่นน่ะดิ อืมจบชนรถกู
รถมึงเหรอใช่รถมึงเหรอ
<laughs> อ๋อเออว่ะเออว่ะโทษทีโทษที ลืมลืม
ขโมยขโมย
ลืม เอ้ย
เฮียจะทำงาน
โอเค
เหี้ยเอ้ย
ซื้อเอา มีตังค์เท่าไหร่วะ
โอเคล็อก อาคันนี้ล่ะ
มึงไปเอา จี ที อาร์ ใครมา
ไม่รู้ โอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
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 สามห้ามัน
คันละหมื่น แต่มึงให้เขาโมโหได้ไงอ่ะ
ใช่เหรอ โอ้ยโอ้ยแรงแรงคุมไม่อยู่คุมไม่อยู่
มึงให้เขาโมโหได้ไงอ่ะ
โอ้รถแม่ง
รัดเข็มขัดมา
รถแม่งแรงสัส โอ้เสียงแม่งกระหึ่มเลยละ
ไม่เป็นไรกระดาษไม่ได้ safe zone เราไม่ผิด อุ๊ย
ไอ้บูมันออกเกมไงอ่ะ
นี่ที่ไหนเนี่ย
นั่นน่ะดิ
มันออกเกมไง
เฮ้ยนี่บ้านแก๊งมั้ง ใช่ป่ะดีดาแฟมิลี่ใช่บ้านแก๊งแก๊งเนี่ยใหญ่ที่สุด เดี๋ยวเขาไปคุยกับเขาก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนลงมา
ขอเข้าแกง
มีคนลงมา
เชี่ย
หนึ่งตีหนึ่ง
แข่งหงอแข่งหงอไอ้ควาย
พูดรถมึงแรงกว่ามันเยอะ ว่า
โอ้ยโอ้ย
ทำไมรถมึงแรงกว่ามันจังวะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
แรงดี
มึงก็ภาพ
โอ้ย
เหี้ย
ไอ้ควาย
ตายเลยวะไอสัตว์เอ้ยจี
มึงนี่มัน
ที อาร์ กู จี ที อาร์ สุดแรงกูไอสัตว์
แล้วทำไมอ่ะ ฮะ ให้เขาไปส่งกาลาดดิมึงจะได้มีที่ขโมยรถ
ไป ไปส่งกระดาษหน่อยได้ไหมครับ ยิงเหรอไอ้ควาย พัง God damn
ปีนไปไหนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้ว อุ๊ย สวัสดีน้องสาว ไปกับพี่ไหมจ๊ะ
ได้ได้รถเหรอ
มีคนอยู่มีคนอยู่ข้างในเฮีย
อุ้ย มึงเห็นไหม
มีสาวนั่งด้วย
เย้
ดู มีสาวนั่งอยู่อ้าวอ้าว
ไปขอ
ไม่มี
มันออกไปแล้วเหรอ
เชี่ยเหมือนเหมือนเอลบาโบเลยว่ะ
เออเป็นไงล่ะ เออการแต่งตัวน่ารักปะล่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ให้ดูไม่เป็น
คืออะไรพี่เล้าเล้าหน่อยเล้าหน่อยดิตามกูไม่ทัน
น้ำมันหมดอะดิ
เออ
ตามกูเอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันเป็นไรอะ
ขอโทษครับ ขอ
ขโมยรถ
เอ้ย โทษครับ
เออชนอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ไม่ผมขอโทษนะผมก็ผมถอยคุณคุณมากลางถนนได้ไง
ขวางทางกู
เอาเอาผมผมถอยเลยเอาคุณเดินหน้าอยู่นะครับคุณถอยไปได้ไง
ไม่ใช่นี่มันถนนไง
ไม่บอกแล้วเสือกโง่ไปเดินกลางถนนไหมเออ
ก็ ก็เธอรู้ไงเดี๋ยวคุณตั้งใจไงคุณก็พูดไปเถอะ
ไม่ผมไม่เห็นจริงๆผมจะชนคุณเพื่ออะไร
พี่อะ ขี้โม่
ฮะ
ชนแม่งเลย Sukorn ชนแม่งเลยเหี้ยจบไป
จบจบไปอ่ะ น้ำมันกูหมดเลย
เออก็
โอ้ยโทษโทษครับโทษโทษโทษ
ไปเลยตัวหนีหนี
รถพังไอ้สัส
ตอนนี้
เติมทุกคันเลยไอ้เหี้ย
เออแม่งขโมยคันไหนมาไม่นั่งเติมไม่หมดเลย
โอ้ยเมื่อจะเสร็จ
เมื่อไรเมื่อไรจะถึง
เฮ้ยไอ้เฮียนี่เขาขำอร่อยเกิน ดูมัน
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวมาดูใหม่
ขำ
ตั้งแพงไอ้เหี้ย
A few minutes later.
กว่าจะถึงไอ้เหี้ย มึง
ไอ้เหี้ยรถมันหนักไอ้จ่ายมึงคิดถึงชีวิตจริงดิเหี้ย
มึงลองหาไปดิมันแค่จุดแค่ตรงแค่หน้าปั๊มแค่นั้น
จี ที อาร์ ยังขโมยมาแล้วเลยระดับพระการ
อ้าวเราขึ้นสะพานหรือลงสะพาน
ลงลงแต่รถเลี้ยวไม่ไป
ไอ้สัตว์
เขียนไม่ดีเขียนไม่กระลาด
กู
กูบอกเลยเหงานะเหี้ยต้องอยู่ตรงเนี้ย
อีกนิดนึงจะลงเนินแล้วลงเนินก็ speed แล้ว
One eternity later.
เชี่ยหิวข้าว
เดินเถอะเดินเถอะ
มันอยู่ทางไหนวะแสงแสงเหรอ
ได้ฮะ
เออไปนอนได้เหี้ย
โอเค
เอาเอาเอาสัมภาษณ์ไปเปิดฝั่งนู้นดิไปเปิดฝั่งนู้นดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเล่นกันอยู่นะนะไอ้ Sukorn
ต่อหน้าต่อตา Sukorn มันต้องเติมน้ำมันให้เขาอีกแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
เปลี่ยนคันเปลี่ยน
โว้ยเฮ้ย
ก่อนแล้วเขาไปไหนอะโอ้โหมึงจนซะเฮ้ย Sukorn อยากกูอยากเห็นอา
เอามาคืนด้วยเอามาคืนได้ด้วย
สัมภา
โคตรเหี้ย
จอดเลยตรง รถนี้มันเบาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเหี้ยเนี่ย Sukorn ตามไปดิ
อุ้ยเจ้าของอันเนี้ยเจ้าของ
เฮ้ยเฮ้ย
เออเจ้าพวกพวกแก๊งเจ้าของมัน
ชิบหายแล้วรถกูชนยับเลยด้วยเฮ้ยเฮ้ยแรงยังวะ
ก็รถมึงจะมา
นี่นี่มึง
เฮ้ย
อุ้ย
โทษครับโทษครับโทษครับ
เปิดเพลงฟังด้วยเป็นไง
พอรถมึงแรงไม่ได้มึงติดแจ็คหนี รอบถอยลงแอบไป
เขาไม่น่าตามแล้วมั้ง กลับไปดูเดี๋ยวไม่ตามแล้ว อุ้ย
เฮ้ยไม่ตามเฮียอะไรโอ้ย ขอโทษครับขอโทษครับ
ให้แบบขับขับติ๊กแจ็ค
ชิบหายแล้วเหมือนจะพังแล้ว เหมือนจะพังเลยวะ
ว่าว่ามันได้ตายอีกรอบแล้วก่อนทีหนึ่ง
ไอ้เหี้ยพังแล้ว
มันไปแล้ว
แอบแอบแอบ
ไปแล้ว
จัดรถขยับไม่ได้อีกแล้ว หวยเอ้ย
ต้องดิ
เฮ้ย บอบบี กูอยากขับมานานแล้ว โอ้ โหแรงจัง แต่น้ำมันจะหมดอีกแล้วไอ้สัตว์
เออทำไมทุกคันเลยวะ
หรือว่าแม่งบอกไอ้เชี่ยนี้แม่งขโมยไปแม่งเติมน้ำมันให้กูด้วยวะไอ้สัตว์
มันไม่ค่อยมีใครคุยกับมึงเลยวะ
นั่นน่ะดิ ทำไรอ่ะ
ว่าไงครับ
ทำไรอ่ะ
รอป้าครับผม
อะไรนะ
รอป้ารอป้า
ป้าไหนอ่ะ
ป้าบิ๊ก
ป้าไหนนะ
รู้จักครับเปล่า
ป้าป้าอะไรนะ
ป้าป้าพ่อพ่อ
มีพ่อด้วยเหรอ
ใช่ฮะ
ผมยังไม่มีเลย
เอาหาสิ
ต้องทำไงอ่ะ
หาครับหา
ต้องทำยังไงอ่ะ
โพสหาเลยก็ได้
โพสหาเลยเหรอ
ใช่ใช่
พ่อพ่อนี่มันหากันง่ายอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
โพสหาเลย
เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอโพสก่อน
โอเคครับผม
เชี่ยโพสไงวะไอ้สัส
เออเนี่ยพิมพ์เลย <laughs> อ่า นี่พ่อมันเนี่ย ขับอะไรมาวะเอ็มเหรอ
รถสวยจัง
เฮ้ยขโมยรถใครมา
ฮะ
ขโมยรถใครมา
ฮะ
รถผมรถผม
ฮะ ฮะ
รถผม
ฮะ
มันเข้ามาทิ้งอะ เดินเข้าไปดิ
กูไม่ได้เข้ากูปั่นจักรยานเข้าด้วยสัส เฮ้ย ใช่เหรอที่พรชัยดูแบบประชาชนเราไหม
อ่าไหนไหนไหนดูดู
โชว์ไงวะ
ไม่แล้ว
ต่อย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  ต่อยต่อย
เอาเฮีย
อ๋อดีเออ ดี ตีหนึ่ง
ไอ้เฮียเอ้ยแล้วเข้าได้เลยปะ เข้าได้เลยปะ
เฮียกำลังติดใจเลยกำลังติดใจ
เฮียนี่
ติดใจจริงวะ
ไม่มีตำรวจไงกูอยาก อยากคุย
ตำรวจเหรอ
อยากคุยกับตำรวจ
มึงมีรถหนีตำรวจเหรอ
กูก็ขโมยรถไง